ดูฟุตบอลดีกว่าเฮ้ยโอ้ยไม่ไม่เราต้องดูนี่เชฟอาหารกระทะเหล็กไม่ดูจะดูฟุตบอลเชฟกับฟุตบอลฟุตบอลเชฟกระทะเหล็ก ฟุตบอลเชฟกระทะเหล็กอุ้ยหน่อยแน่ นี่เราเต้นยูทามทาดาดา นี่ดีโบท โอ้โห สวัสดีทุกคน โอ้โหนี่ซีเรียลซีเรียลเอามาเอามาเอ้ยเอามาโยนมายูโฮฮ่ากระตุกอะ ไอ้เชี่ย อ่า เป็นแบบนี้ใช่ไหมไม่ให้ดีๆใช่ไหม นี่กูก็คันอร่อยมาก อือหืออร่อย ใครอยากซื้อ โอ้ โหก้อนเชี่ยอะไรเนี่ยมาดูสิเพื่อนโอ้ก้อนเชี่ยอะไรก็ไม่รู้โอ้โหอย่าไปทำดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันโอ้ยของฉันของฉันเอ้ย ของฉันต่างหากของฉันของฉันของฉันช่วยกันเร็ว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 เออ ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้หวัดดี ฮะโอ้ ว้าว โอ้ไดโนเสาร์โอ้ไดโนเสาร์ โอ้หวัดดี ฟังเพลงดีกว่าจาดาจามจาดาดาจาดาดาดาจามจาดาดา จามจาดาดาดา ดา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 คนมาเต้นกันแล้ววู้ฮู้เต้นดาดาดาจ้าโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเย้วู้ฮู้ดาดาดา วู้ฮู้ มีโบมีไฟนะมินเนี่ยนเข้าโรงภาพยนตร์โอ้ โอ้โหขนมอะไรเนี่ยโอ้ลองกินดูสิเพื่อนเพื่อน กินกันเลยว้าวว้าวว้าว <laughs> โอ้ย มันแต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห นี่ตานี่ยกน้ำหนักนะ โอ้ทาสีทาสีโอ้ย เฮ้ยนาย อ่ะหน่อยนี่ <laughs> นายโอ้ยโอ้ย นี่จุ่มสีเลยนี่ทาสีเลย โอ้ยยายยายโอ้โหโอ้โหโอ้โห มินเนี่ยนในแบ็คโดโด โอ้สวัสดีทุกคนทุกคนวันนี้เราจะทำอะไรดีครับผมโอเค นี่มีไข่มินเนี่ยนนะโอ้นี่ไข่ ไข่จ๋ามาพังเพลงไหมจ๊ะ โอ้ หาซื้อได้ที่อะไรก็ไม่รู้แหละมีขนมด้วยเนอะ อืม โอ้โหดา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  อืม อืมอืม ฮ่านี่มันเชี่ยเลย โอ้บีส อืม อืมพอดีดูด้วยนะ อืมไม่ให้ดูนะ อืม ดูก็ดูของตัวเอง เชื่อมา อืมโอ้ ไม่มีอะไรดูโอ้นี่ อะไรเนี่ย นี่กระดูกเอาไหมเอาไหมมา ไปเอาสิ เอามา เอามา อืม โอ้ โอ้ ที่ปุ่มที่อะไรโอ้ฉันไม่รู้เออ เออโอ้โหสตรอเบอรี่รสสตรอเบอรี่กล้วย โอ้โหโดดตัวม โอ้ช็อกโกแลตเออ โอเคแล้วใครมาโปรโมทให้เนี่ย โอเค โอ้หวัดดีเพื่อนอุ้ย ฉันจะเอาเอ้ยฮึบโอ้ยเฮ้ยเพื่อนนี่บิดเอา น่า เอาให้ถึง เอาอีกเอาอีก ไป เอาสิเอาสิ <laughs> เอาดึงดึงหมุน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจียวโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ขอโทษนะเออมันไม่มีอะไร โอ้ตี ว้าวสว่างแล้ว โอ้ยโอ้ยเชี่ย ว้าวสวัสดีค่ะอ๋อ โอ้ยเดี๋ยวเราต้องซูมอีก ว้าว iPad เอ้ย โอ้ยจะดูดีๆไม่ได้ด้วยเหรอเนี่ยเอ้ย อืม โอ้ยทีวีไหม ทีวีดีกว่าโอ้ ฮ่า เอา เอาเอาเชียเชียโอ้ยดูแบบนี้อ่ะ เฮ้ยทำไมมัน ชื่อทีวีจอใหม่มา ฮ่า อ่ะ
Don't worry, Brian. There's a better way to watch movies.
ฮ่าย อ้าวสวัสดีฮัลโหลฮัลโหลว้า โอ้ยโอ้ยตีฉันสิ
For the best movie watching experience, visit Cinemark Theaters.
โอ้ โอ้ไอ้โอ้ กินด้วยกินด้วยอ่ะ โอ้ย โอ้เออแถวนี้มันมีอะไร โอ้โหโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ยสิงโตโอ้ยเสือเสือเนาะไม่ใช่สิงโอ้ใช่เจ้าเจ้าแมวน้อยโอ้โหอ้าวไป เฮ้ยโอ้ยก่อนดีหน่อยเจียเจ้าว้าวว้าวโอ้เตะบอลคุบมา สเต็ปนะสเต็ปฮ่าอ่ากระดูก โอ้ย โอ้ว้าว เอามา ฉันจะกินโอ้กินด้วยไปกันเลยวู้ฮู้ว้าวโอ้โอ้โอเคครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยครับถ้าใครอยากให้ผมพากย์แบบนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ